Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว วันนี้อยู่กับแม่หมอพิมฟ้าแล้วก็น้องรุ่งเช่นเดิมนะคะ
ใช่แล้วสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแปดแล้ว
ใช่ค่ะ เป็น อี พี ที่สิบแปดเนาะ ก็จะเป็นดวงของสัปดาห์นี้นะคะ คือ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้ไม่ได้มีดาวย้ายนะลุง แต่ว่ามันมีดาวดวงนึงที่มีการเปลี่ยนจังหวะการเดิน จากตอนแรกเนี่ยเดินผิดปกติอยู่นะคะ แล้วก็กลับมาเดินปกติมากขึ้นเนาะ จริงๆแล้วมันเริ่มเปลี่ยนจังหวะการเดินมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วลุง แต่ว่ามันจะปกติอะประมาณวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆทั้งสัปดาห์นี้เราน่าจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันมากขึ้นกว่าเดิม สัปดาห์ที่แล้วอะตอนที่เราอัดเรื่องเกี่ยวกับดาวพุธไปอะ
อืม
ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยโอเคไม่ปกติใช่ไหมสัปดาห์นั้นน่ะดาวพุธยังเดินไม่เข้าสู่จังหวะที่เรียกว่าพัก
เดินไม่ปกติ
ก็คือมันยังเป็นแบบชะลอหรือว่าลดองศาอยู่ใช่ไหมเราอัดเสร็จปุ๊บอะมันก็มีข่าวออกมาเลยเว้ยว่าคลายล็อกดาวน์ฟิตเนสเนี่ยมันสามารถเปิดได้แล้วใช่ใช่แต่ว่าเราอ่ะเพิ่งอัดไปว่าเฮ้ยมันน่าจะมีการแบบปิดเพิ่มขึ้นหรือว่าดูแบบคมนาคมได้ยากขึ้นออกไปไหนได้ยากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยตอนที่ลุงอ่านข่าวให้ฟังคือใจเสียมากเลยนะ
กลับมาเปิดเปิดได้แล้ว
เพราะว่าเพราะว่าอัดไปแล้วไงอัดไปแล้วว่ามันจะปิดมากขึ้นแต่ว่าอยู่ๆคลายล็อกดาวน์แล้วก็แบบเฮ้ยกูอ่านผิดเหรอวะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะมันต้องมีสินี่ดาวมันจะพักนะเว้ยอะไรเงี้ยพอดาวพักไปวันนึงมั้งวันถัดมาก็เกิดเคสกรณีที่เป็นข่าวกันอยู่ในตอนเนี้ยที่ว่าจัดปาร์ตี้แล้วติดโควิดอ่ะแล้วก็แบบอ๋อเออน่าจะอันนี้แหละดาวพุธผิดปกติอ่ะมันจะมาอย่างไม่คาดฝันมาแบบอะไรวะตอนแรกมันเหมือนจะดีแล้วแล้วมันก็จะไม่
อ่า อืม อืมอยู่ดีๆก็คือมีการกลับ่มา
ใช ใช่อยู่ดีๆก็มีการกลับมาเนาะก็วันนี้เนี่ยที่เราอัดเนี่ยมันเป็นเดือนมกราคมเนาะแต่ว่าเรื่องราวมันก็จะเป็นของเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ในสัปดาห์นี้พอดาวมันกลับมาเดินปกติมากขึ้นเนี่ยอะไรที่มันถอยหลังไปแล้วมันก็จะกลับมาปกติใช่ไหมลุงแล้วก็ใครที่เงียบจากเราไปจะเริ่มติดต่อกลับมาถ้าไปสัมภาษณ์แล้วเขาชะลอตัวขอโฮไว้ก่อนเงี้ยเราจะได้คำตอบมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้คือภาพรวมเนาะที่มันเราจะเห็นว่ามันขยับแล้วมันเคลื่อนไปข้างหน้านะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันว่าแต่ละราศีเนี่ยในภาพรวมเนาะนอกจากดาวพุธแล้วเนี่ยจะเจออะไรกันบ้างค่ะราศีธนูค่ะ
อ่าการงานของชาวราศีธนูเป็นไงบ้างคะ
มองว่าเริ่มอ้วกแตกมาตั้งแต่ประมาณใช่ใช่ก็
ก่อนหน้า
suffer กับการจะต้องทำงานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะต้องแก้ไขงานหรืออะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ช่วงประมาณกลางมกราคมแล้วล่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยหลายอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะแล้วมองว่างานเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับเงินมากๆในเดือนนี้เพราะว่าดาวการงานมาอยู่ในตำแหน่งการเงิน มันก็อาจจะเป็นช่วงที่ดีสำหรับฟรีแลนซ์ที่ได้วางบิลแล้วก็เงินก็มาถึงเราสักทีนึงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ทำงานประจำอ่ะช่วงนี้อาจจะแบบรับงานมามากเกินไปแล้วมันมากองอยู่ที่เราแล้วระวังว่าเราจะ handle มันไม่ได้นะคะอาจจะมีงานที่หลากหลายเป็นงานที่เราค่อนข้างถนัดเลยอ่ะเข้ามาแล้วมันทำเงินเลยทันทีอ่ะสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์นี่คือดีมากแต่ว่าถ้าเป็นพอเป็นงานประจำงานเยอะนี่เงินมันไม่ได้เยอะตามอ่ะเนาะ
อืม
อืมฝากด้วยว่าช่วงนี้เนี่ยจะค่อนข้างหนักส่วนการโฟกัสเดือนนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีดาวที่เกี่ยวกับการศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องกับการงานด้วยเราก็เลยมองว่าเฮ้ยมีการเรียนรู้อะไรมากขึ้นกว่าเดิมในแง่ของการงานคือ specialist มากขึ้นกว่าเดิมถ้าอยากเรียนรู้อะไรอ่ะให้เรียนในช่วงเนี้ยมันจะเริ่มแบบจำมันจะเริ่มเก็ตมันมากขึ้นกว่าเดิม
อ่าเรียกได้ว่า effective กับมันมากขึ้น
ใช่แล้วถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการเขียนอะโดยเฉพาะการเขียนอะไรที่เราถนัดหรือเราเรียนรู้หรือเขียนบล็อกเกอร์เฮ้ยมันมีแววนะว่ามันจะออกผลมาได้ค่อนข้างดีมีคนเข้ามาสนใจเราเยอะแต่ว่าอย่างที่บอกมันจะเบียดบังชีวิตเรามากชีวิตเราจะแบบตารางแน่นเอียดคล้ายๆกับราศีตุลเลยที่แบบเฮ้ยอยู่ๆชีวิตมันก็จะต้องจำกัดอ่ะฉันต้องมีวินัยมากกว่านี้นะหลังจากที่เฮ้ยไม่มีวินัยมานานแล้วอันนี้คือราศีธนูนะคะที่จะเจอเนาะ ต่อมาค่ะเรื่องการเงินของราศีธนูเนี่ยถ้าทำงานประจำมันก็อาจจะได้เงินส่วนอื่นๆเราไม่ชัวร์ว่าเป็นอะไรแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอาเงินไปลงทุนแล้วอาจจะเอาดอกออกผลมาแต่มันก็อยู่ในตรงนั้นแหละเราไม่ได้เอามันออกมาใช้นะคะใครที่ติดหนี้เราไว้ก็อาจจะคืนมาในช่วงนี้นะคะสามารถไปทวงเขาได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะแบบมีจิตสำนึกเองนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย
ติดเราไว้แล้วก็เอามาคืน
ใช่ฉันยืมเงินฉันยืมเงินเธอเมื่อสิบปีที่แล้วนะอะไรฟีลแบบนี้ได้นะอะไรเงี้ยคือเขาก็อาจจะทักมาแล้วก็คืนเงินให้กับเราได้และข่าวดีของฟรีแลนซ์ค่ะก็คือเฮ้ยเงินเยอะมากแต่เงินกระจุกกระจิกกระจุกเออมันไม่ใช่ก้อนใหญ่ขนาดนั้นแต่รวมๆมันก็เยอะมากพอสมควรเรามองว่าเฮ้ยยินดีด้วยสำหรับคนราศีธนูก่อนหน้านี้อาจจะมีความเครียดเรื่องเงินเป็นพิเศษอะเนาะตอนนี้ก็เริ่ม หายใจหายคอสะดวกขึ้นแล้วส่วนเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดเนาะจริงๆคิดว่ามีคนคุยนะแล้วก็ก่อนหน้านี้มีถอยกันไปแป๊บนึงตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการแบบกลับมาคุยหรือว่าจูนกันใหม่ได้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่โอเคนะคะส่วนคนมีแฟนเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไม่น่ารักหน่อยนึงอ่ะดาวพุธอ่ะเนาะมันเป็นดาวการงานและดาวความรักของชาวราศีธนูพอมันวิปริตปุ๊บอ่ะ จากที่มันแบบโห in love กันมากแบบมีความสุขกันมากเฮ้ยอยู่ๆแบบ
หันหลังใส่กัน
ใช่หรือไม่แบบเหมือนมันเหมือนแบบขี่รถอยู่แล้วก็อยู่เอาไม้ไปเสียบที่ล้ออ่ะมันเบรกกระทันหันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะแบบเมื่อวานยังดีอยู่เลยวันนี้เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นมาตลอดในช่วงก่อนหน้านี้และหลังจากนี้จะดีขึ้นแล้วนะคะก็จะคุยกันได้มากขึ้นกว่าเดิมเนาะก็ใจเย็นๆหน่อยเนาะสำหรับคนที่เกิดราศีธนูเพราะว่าดาวของคนรักอ่ะกับเราอยู่ร่วมกันก็จริงแล้วมันมีดาวที่ทำให้ปากจัดเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้เนาะอย่าพูดจาที่มันทำร้ายจิตใจกันมากเกินเพราะว่ามันจะเจ็บกันทั้งสองฝ่ายนะเพราะว่า
อา อืม
ไอ้ดาวนั้นนะมันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกแน่ๆอะไรเงี้ย คือถ้าพูดก็พูดเจ็บๆอ่ะช่วงนี้มันมันอยากพูดอ่ะมันอยากปากจัดอ่ะมันจะปากร้ายอ่ะ
ต้องยับยั้งชั่งใจเอาไว้นิดนึง
ใช่ใช่ก็จบกันไปแล้วนะคะใครที่อยากจะฟังแบบไหนอยากจะให้ดวงยาวกว่าเดิมสั้นกว่าเดิมกระชับกว่าเดิมหรือว่าเฮ้ยพิมพ์อยากได้แบบเอาแค่ดาวนี้ย้ายอ่ะคอมเมนต์กันมาได้นะคะ feedback กันมาได้เลยยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวนะคะกับพิมฟ้าแล้วก็น้องรุ่งเนาะในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ